สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับเข้าสู่เล่าข่าวชาวทุ่งนะครับซึ่งถ้า เรียกว่าในฉากใหม่ในการเปลี่ยนแปลงใหม่นี่เป็นวันแรกนะเพราะว่าเมื่อวานสองวันที่ผ่านมาเป็นเล่าข่าวชาวทุ่งสุดสัปดาห์นะครับนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เป็นเล่าข่าวชาวทุ่งในภาคปกติซึ่งจะเวลาจะเหลือเพียงสี่สิบห้านาทีแต่ว่าความเข้มข้นอย่างเท่าเดิมนะครับนะ
ใช่ค่ะ
เนื้อหาสาระต่างๆไม่ได้หายไปไหนนะครับยังคงมีสีสันชาวบ้านยังคงมีข่าวจากกระทรวงยังคงมีเตือนภัยอะไรต่างๆมีปกิณกะต่างๆนะครับมาโชว์กันนะครับ
ข่าวก็จะไม่ได้หายไปไหนนะ เออนะคะพยายามที่จะอัดแน่นอืม ค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องที่เคยพูดกันแล้วนะคะ แต่ว่าย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเริ่มที่จะเห็นภาพแล้วนะคะ แล้วก็ออกมาเตือนบอกว่าเกษตรกรเนี่ยให้งดทำนาปลังครั้งที่สองนะคะ
อืม
เพราะว่าน้ำในโดยเฉพาะในลุ่มน้ำเจ้าพระยานั้นนะคะตอนนี้เนี่ยต้นทุนต่ำเหลือเกินนะคะแล้วก็พื้นที่การเพาะปลูกเนี่ยเหมือนกับจะเกินเกินระดับที่เป้าที่ตั้งเอาไว้แล้วด้วยนะคะก็เลยออกมาเตือนเกษตรกรหน่อยนะคะสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเสี่ยงที่จะขาดทุนแน่นอน
ครับ อืม อืม ครับ เสี่ยงที่จะขาดทุนเสี่ยงที่จะเกิดสงครามแย่งน้ำกันอีกเราไม่อยากเห็นภาพอย่างนั้นเนี่ยนะครับเสี่ยงที่จะต้นข้าวอยู่ในนาแล้วก็พอออกรวงมาได้ครึ่งทางแล้วปรากฏว่าแห้งเหี่ยวตายเนี่ยโอ้โห
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วผมเจอทุกปี
ค่ะ
ผมทำข่าวเกษตรเนี่ยนะว่าก็ว่าเถอะผมผมเจอสภาพอย่างนี้ผมปีที่แล้วผมไปเจอที่โคราชปีที่แล้วไปเจอหลายๆจังหวัดอย่างโคราชเนี่ยนะโหดูไม่จืดเลยปรากฏว่าเขาลงทุนทำมาขนาดอุตสาห์ลงทุนสูบน้ำมาไกลเป็นกิโลเลยปรากฏว่าสุดท้ายปลายทางเอาเข้าจริงๆแล้วพอข้าวอายุสักเจ็ดสิบวันแล้วมันไม่ไหวจริงๆฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ยืนต้นตาย
ยืนต้นตายนะฮะ
ใช่ค่ะเก๋เองเก๋ก็ไปทำข่าวนะคะจะเห็นว่า
อืม
พื้นดินนี่โอ้โหแตกระแหงเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็ข้าวยืนต้นตายนะคะ หลายๆจังหวัดสงสารชาวนาเหมือนกัน เพราะว่าลงทุนไปเนี่ย
ใช่ ลงทุนนะฮะ
มีทั้งค่าน้ำมันค่าปุ๋ย
ใช่ พันธุ์ข้าวค่าปุ๋ย
ค่าปราบศัตรูพืช เยอะแยะมากนะคะ
อ่าเมื่อวานนี้เราก็พูดถึงเรื่องของปุ๋ยปลอมด้วยนะฮะมันก็โอ้โหมาซ้ำเติมชาวนาไม่ไหวนะเห็นใจมากนะครับ
ใช่ค่ะเออ เห็นใจเนาะ นะคะอ่ะก็ฝากเตือนเอาไว้ด้วยสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวดูรายละเอียดกันนะคะ
ครับนะฮะอ้าวแล้วก็พี่น้องนะฮะที่จะร่วมกิจกรรมกับเราไม่ว่าจะเป็นส่งคลิปภาพในเรื่องของ
ค่ะ
กิจกรรมพื้นบ้านนะครับกีฬา ชาวบ้านต่างๆหรือว่าจะเป็นดอกไม้นะครับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ส่งมาร่วมกับรายการของเราได้แล้วก็ถ้ารายการของเราได้ออกอากาศในภาพในภาพในเรื่องราวของท่านเนี่ยนะครับผมมี
ค่ะ
เรียกว่าของที่ระลึกให้ท่านด้วยโดยส่งคลิปภาพมาที่
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช รายการเล่าข่าวชาวทุ่งนั่นเองค่ะแล้วก็ยายแก่ปกิณกะบอกบ่นน้อยใจแหมโพสต์เองกับมือ YouTube นะคะ YouTube เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่เราจะได้สื่อสารกัน
ครับ อืม <laughs> เออ ครับ
แล้วก็ติชมรายการนะคะ แล้วก็ได้ดูรายการย้อนหลังด้วยของรายการเล่าข่าวชาวทุ่งนั่นเองค่ะอืม
ครับ อ่ะมาดูกันเลยนี่นะครับเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของเตือนให้พี่น้องเกษตรกรงดทำนาปรังรอบสองนะเพราะลุ่มน้ำเจ้าพระยาเขาบอกว่าไม่พอเสี่ยงต่อการขาดทุนคนที่ออกมาแจงในเรื่องนี้คือท่านยุคลลิ้มแหลมทองนั่นเองนะฮะบอกว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยนะฮะปริมาณน้ำเก็บกักในช่วงฤดูฝนจะมีปริมาณน้ำไหลลงอ่างทั่วประเทศค่อนข้างมากและก็ไม่แตกต่างจากปีที่ผ่านมาแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือปริมาณน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ จากอ่างเก็บน้ำสองเขื่อนหลักคือเขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์อยู่ต้นน้ำทะนุเลยเนี่ยนะฮะปรากฏว่ามีปริมาณเกินอยู่ในเขื่อนอยู่ที่ห้าสิบสองและหกสิบสองเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ว่าตอนนี้นะฮะเกษตรกรมีการปลูกพืชฤดูแล้งเกินแผนที่กำหนดไว้แล้วเนี่ยนะครับนะฮะโดยข้าวนาปรังในเขตชลประทานปัจจุบันมีการปลูกถึง
ค่ะ
ห้าจุดสามสอง ล้านไร่เราเพิ่งพูดถึงไปเมื่อวันสองวันนี้เองว่าเขาให้ปลูกเพียงแค่สี่กว่ากว่าล้านไร่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ปลูกซัดเข้ามาห้ากว่าล้านไร่แล้วเนี่ยนะเกินไปแล้วนะ
เกินไปแล้วเนาะ ค่ะ
คิดเป็นเกินมา หนึ่งร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยฮะจากแผนที่กำหนดไว้จริงๆก็กำหนดไว้แค่ สองจุดเก้า ล้านไร่เลยด้วยซ้ำไปเนี่ยนะครับ ขณะที่นาปรังนอกเขตชลประทานมีการปลูกจริงเนี่ย สองจุดสามห้า ล้านไร่จากแผนที่กำหนดไว้แค่ หนึ่งจุดแปดสี่ ล้านไร่แต่ตอนนี้ก็ซัดเข้ามา สองจุดสาม ล้านไร่แล้วนะฮะกรมชลประทานก็ยืนยันว่าจะบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอและเกิดผลกระทบกับเกษตรกรให้น้อยที่สุดถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวให้สิ้นเดือนมกราคมที่ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงกันตอนนี้กระทรวงเกษตรก็มีความกังวลกับเกษตรกรทำนาปรังรอบสองอย่างต่อเนื่องส่งผลเสียหายตามมาเกษตรกรไม่ได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐเพราะว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์การประกาศเป็นเขตภัยพิบัตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากกรมชลประทานมีการแจ้งเตือนถึงสถานการณ์น้ำล่วงหน้าแล้วว่าไม่สามารถจะส่งน้ำให้เกษตรกรได้อย่างแน่นอนและก็ต้องมีการสำรองน้ำต้นทุนเพื่อใช้ในการเพาะปลูกในช่วงต้นฤดูฝนถ้าเกิดว่าภาวะฝนทิ้งช่วงยิ่งอย่างที่เล่าให้ท่านฟังนะฮะว่าท่านสมิทธธรรมสโรจน์เอง
ค่ะ
ก็ออกมาพูดว่าปีนี้อาจจะแล้งยาวนานถึงมิถุนากรกฎาคมโอ้โหนี่นะฮะอันตรายมากเพราะฉะนั้นท่านฟังให้ดีนะพี่น้องนะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกอย่างนี้ว่า แล้งนี้ในเขตที่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราจะปลูกข้าวแล้วอาจจะมีการยืนต้นตายเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการชดเชย
ใช่
เพราะถือว่ากรมชลประทานเตือนแล้วตรงนี้แหละผมเป็นห่วงมากเพราะถึงวันนั้นเขาจริงๆเนี่ยกลัวว่าพี่น้องเกษตรกรเองก็จะทำใจไม่ได้
เตือนแล้ว ค่ะ ค่ะ อืม
ทำใจไม่ได้ของข้าวตายอย่างหนึ่งทำใจไม่ได้ว่าเอ๊ะตายแล้วทำไมไม่มีใครมาชดเชย
ไม่มีการเยียวยา
ใช่ส่วนหนึ่งกรมชลประทานบอกว่าเขาประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติไม่ได้เพราะว่าได้ประกาศไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะได้ประกาศไปแล้วแต่อาจจะประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติได้ในส่วนอื่นน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยได้
ค่ะ
แต่ว่า จะชดเชยในภาคการเกษตรเนี่ยคงยากเพราะเขาถือว่าบอกแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นห่วง
เราถึงต้องเอาข่าวนี้เนี่ยมาเล่าย้ำย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยสัญญาณเรื่องของฤดูแล้งเนี่ยมันมาจริงๆนะคะ
ครับ
แล้วก็อาจจะกระทบต่อพี่น้องชาวเกษตรกรของเรานะคะ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยทางในส่วนของคุณยุคนเนี่ยยังพูดเพิ่มเติมด้วยนะ
ครับ
บอกว่าแนวทางให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในช่วงฤดูแล้งเนี่ยซึ่งถือว่าปีนี้เนี่ยแล้งกว่าปกติเลยนะคะกระทรวงเกษตรโดยกรมส่งเสริมการเกษตรและกรมการข้าวเขาเตรียมแผนรองรับให้ความช่วยเหลือเกษตรกรลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้ง
ครับ
ยี่สิบสอง จังหวัด สามารถมีรายได้ในช่วงที่ไม่มีน้ำนะคะ โดยฟังนะคะเขาจะจัดโครงการฝึกอบรมอาชีพ หรือปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกพืชอายุสั้นทดแทนการปลูกข้าวนั่นเองนะคะ
อืม ครับ
ทำอย่างไรให้เกษตรกรมีรายได้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโครงการที่เขาทำขึ้นมา
อืม
โดยบอกว่าจะเตรียมใช่ค่ะเตรียมของงบนะคะ
ของงบกลางมาแล้วอืม
กลางช่วยเหลือจำนวน สี่สิบห้า ล้านบาท เกษตร เกษตรกรจำนวน สองหมื่นหนึ่งพัน รายด้วยกันเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรนั่นเอง
มาอบรมให้มาปลูกพืชทดแทนข้าวซะมาปลูกพืชอายุสั้นซะนะครับอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
อีกท่านหนึ่งท่านอธิบดีกรมชลประทานนะท่านเลิศวิโรจน์โกวัฒนะนะฮะบอกว่าสำนักสถานการณ์ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาในปีนี้ต้องถือว่ามีการต้องมีการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะ
ค่ะ
ไม่เพียงแต่ช่วยเหลือภาคการเกษตรแต่ต้องคำนวณปริมาณน้ำให้เพียงพอไม่ให้กระทบถึงระบบนิเวศการอุปโภคบริโภคภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ใช้เพื่อการผลักดันน้ำเค็มในช่วงฤดูแล้งด้วยซึ่งอาจจะส่งผลกระทบถึงการทำน้ำประปาด้วยดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องแจ้งให้ทางรัฐบาลทราบเพราะหากเกษตรกรมีการทำนาปลังรอบสองฝากฝั่งเนี่ยนะฮะกรมชลประทานเนี่ยก็จะไม่มีน้ำสนับสนุนอย่างแน่นอนคือถ้าทำนาปลังรอบสองว่างั้นเนี่ยนะฮะแต่พี่น้องเกษตรกรอาจจะแย้งได้โดยเฉพาะยิ่งทางต้นน้ำหรือกลางน้ำอาจจะมองไม่เห็นภาพอาจจะบอกว่าเอ๊ะก็เห็นปล่อยน้ำมานี่ทำไมไม่ให้เอาขึ้นมาทำนาแต่น้ำที่ปล่อยมาก็คือรักษาระบบนิเวศเอาไว้แล้วก็เอามาทำน้ำประปาทำไมถึงปล่อยน้ำมาทำน้ำประปาเพราะไม่อย่างนั้นแล้วน้ำเค็มมันดันขึ้นมาแล้วน้ำประปามันเค็ม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดว่าน้ำประปามันขึ้นมาจนถึงนนทบุรี คนกรุงเทพกินน้ำเค็มกันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องปล่อยน้ำออกมาดันแต่ท่านเห็นท่านปล่อยน้ำมาแล้วจะบอกว่าเอ๊ะปล่อยน้ำมาทำไมทำนาไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะเป็นตรรกะที่แย้งกันท่านต้องเข้าใจในตรงนี้ด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ อืม นะคะ ก็ฝากเตือนเอาไว้ด้วยนะคะย้ำข่าวนี้บ่อยมากนะคะช่วงนี้อาจจะได้ยินข่าวเราเล่าข่าวเรื่องนี้บ่อยๆ
ครับ อืม
เพราะว่าไม่อยากให้เกษตรกรเนี่ยสูญเสียแล้วก็เสี่ยงที่จะลงทุนไปจริงๆนะคะเพราะว่าเขาเตือนแล้วเดี๋ยวอาจจะไม่ได้รับการเยียวยาด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ก็หันไปปลูกพืชทดแทนเนาะ
อืมอายุสั้นๆตระกูลถั่วเนี่ย
ใช่ไหมคะ อืม
ปลูกถั่วเนี่ยอายุสั้นกว่าเยอะเลยนะแล้วก็เราก็สามารถที่จะเอาถั่วเนี่ยเป็นพืชปกคลุมดินได้ด้วยเป็นพืชที่ให้ปุ๋ยในการทำนาปีรอบต่อไปได้ด้วยนะครับนะ
ค่ะ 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 อ่ะ ไปดูอีกหนึ่งข่าวนะคะ เขาบอกว่า เอ่อ ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะ เตรียมที่จะพัฒนาเรื่องของ สารสนเทศนะคะเป็นฐานข้อมูลให้กับเกษตรกรนะคะโดยเฉพาะข้อมูลรายสินค้าผู้บริหารเป็นอย่างไรเดี๋ยวดูกันสำหรับเรื่องนี้นะคะทางรองเลขาธิการและโฆษกสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรคุณสุรศักดิ์นะคะพันนพนะคะออกมาเปิดเผยบอกว่าได้มีการประชุมกันของคณะทำงานพัฒนาสารสนเทศการเกษตรระดับประเทศเลยนะคะประจำไตรมาสสี่นะคะของปีที่แล้วปีห้าหกเมื่อวันที่
ครับ
สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานะคะแต่ว่ามีเนื้อหาสาระสำคัญสำคัญที่น่าสนใจจะเอามาบอกต่อเกษตรกรนะคะเขาบอกว่าการประชุมเนี่ยก็เพื่อพิจารณาข้อมูลสินค้าเกษตรที่สำคัญสำหรับผู้บริหารของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งพืชไร่พืชสวนปศุสัตว์และประมงรวม ยี่สิบ ชนิดเช่นข้าวอ้อยโรงงานมันสำปะหลังเอาขออภัยมันสำปะหลังนะคะโรงงานเออแล้วก็ยางพาราปาล์มน้ำมันสุกรไก่เนื้อไข่ไก่กุ้งทะเลแล้วก็ทูน่านั่นเองเขาบอกว่าการจัดทำข้อมูลตัวนี้นะคะเป็นการสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับยุทธศาสตร์สถานการณ์การผลิตสถานการณ์ตลาดทั้งราคาในและก็นอกประเทศรวมไปถึงปัญหาแล้วก็อุปสรรคข้อเสนอแนะความก้าวหน้าของมาตรการและนโยบายต่างๆตลอดจนข้อมูลของประเทศสมาชิกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเพื่อให้ได้ข้อมูลรอบด้านสำหรับการเตรียมความพร้อมเข้าสู่
ครับ โรงงานครับ
เอ อี ซี นั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งนอกจากจะพิจารณาข้อมูลต่างๆแล้วยังเป็นการติดตามสถานการณ์รับฟังข้อเสนอแนะจากภาคเอกชนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำเสนอปัญหาและข้อเสนอแนะที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริหารของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่นเองนะคะ
ครับ
ก็เป็นฐานข้อมูลนะคะที่จะเอาไว้สำหรับผู้บริหาร
อืม ครับ
นะคะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ ในช่วงหน้าเกษตรอารมณ์ขันสีสันชาวบ้านยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนจะมีเรื่องราวอะไรนั้นต้องมาติดตามกันตอนนี้พักกันก่อนครับ
ค่ะ